3 4 5 6 7 8 8ที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่3เดินหน้าพร้อมทำมือ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4ย่ำ1 2 3แล้วงัด4 5 6เปลี่ยนทิศ5 6 7แล้วงัด8โอเค ขึ้น8ที่1ใหม่ที่นี้จะได้ เต้นเข้าใจ
ได้อะ
อ่ะ8ที่ 1
งัดแป๊บเดียว
1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่3เดินหน้า1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4ย่ำ1 2 3งัด4 5 6เปลี่ยนทิศ5 6 7 8ไปขวา1 2 3 4 5 6 7 8นั่นแหละแล้วก็ไปที่2 1 2 3 4 5 6
ติดขาละ
7 8 8ที่3 เดินหน้าเดินหน้าแล้วงัดสะโพก1
หันทางไหนวะ
2 3มือ4 5 6 7 8ย่ำ1 2 3งัด4เปลี่ยนทิศ5 6 7งัด8ไปขวา1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8เดินหน้าพร้อมมือ1 2 3 4 5 6 7 8ย่ำ1 2 3แล้วงัด4เปลี่ยนทิศ5 6 7 8งัด โอเคค่ะลองเข้ากับเพลงดู
มันตกก็ต้องไปตรง